สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะทำขึ้นเพื่อตอบคำถามเพื่อนสมาชิกในช่องนะครับผม ที่ถามเข้ามานะฮะ ก็คือแบต สาม เค นะครับผม ชาร์จจนร้อนมากๆแล้วเงียบไปเลยหนึ่งช่อง นะครับผมว่าแบบนี้ลักษณะนี้ยิงเซลล์ได้ไหม นะครับผม ก็ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ขอเดานิดนึงนะฮะว่ามันจะมีอยู่สองกรณีนะครับผมที่เป็นไปได้ ก็คือถ้ามันร้อนมากๆแล้วเนี่ย หนึ่ง เซลล์นะฮะ เซลล์บวกกับเซลล์ลบภายในช่องนั้นนะช่องที่ไม่มีปฏิกิริยานะ อาจจะละลายติดกัน นะครับผม แผ่นมันอาจจะละลายแผ่นธาตุละลายติดกัน ก็จะทำให้ช่องนั้นไม่มีปฏิกิริยา นะครับผมเพราะว่าถ้าร้อนมากๆมักจะมีปัญหาตรงนี้ก็คือ แผ่นธาตุละลายติดกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเรามาวัดเช็คได้นะครับผมก็คือ อ่าหลังจากถอดถอดออกมาจากเครื่องชาร์จแล้วเนี่ย โดยปกติแบตเตอรี่ของเราเวลาถอดออกมาเนี่ยจะอยู่สิบสองกว่าหรือสิบสามกว่านะครับแรงดันเวลาเราใช้มัลติมิเตอร์วัด นะครับถ้าวัด ถ้าถอดปุ๊บแล้วเราวัด ได้สิบ สิบจุดกว่า เราก็สันนิษฐานไว้ได้เลยว่ามีช่องใดช่องหนึ่งช็อตอยู่ นะครับผม ตัวนี้ยิงเซลล์ไม่ได้ นะครับผม อ่าแต่ถ้าเราถอดออกมาแล้วนะครับผมเพื่อนสมาชิกเอามิเตอร์ไปวัดหรืออ่าใช้ตัว วัดค่า ซี ซี เอ เลยทีเดียวเลยนะครับผมวัดแล้วเนี่ย อ่า แรงดันได้นะครับแรงดันสิบสามกว่าเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่มีปฏิกิริยาอยู่ช่องหนึ่ง นะฮะแรงดันได้ ซี ซี เอ ได้ ซี ซี เอ ออกมาสวยเลยอย่างเงี้ย ซี ซี เอ สวย ค่าความต้านทานได้ตัวนี้สันนิษฐานไว้เลยว่ายิงเซลล์ได้ นะครับผม ถ้าสำหรับตัวผมเองเนี่ย ถ้าค่ามันไม่สวยก็คือ ซี ซี เอ มันไม่ได้เนี่ยส่วนมากผมจะไม่ยิง นะฮะ เพราะว่าการยิงเซลล์แล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบ ค่า ซี ซี เอ มันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจากเดิมเท่าไหร่หรอก นะครับผม การยิงเซลล์เนี่ยก็คือทำให้ช่องช่องนั้นมีปฏิกิริยาแล้วเก็บไฟได้ดีขึ้นนานขึ้น นะครับผม ก็อยากให้เพื่อนสมาชิกไปเช็คตรงนี้ก่อน นะฮะว่า มันเข้าข่าย ประเด็นหนึ่งหรือหัวข้อสอง นะครับผม ว่า ถ้าวัดแล้วได้สิบโวลต์กว่าแสดงว่ามีช่องที่ช็อตอยู่ทำให้แรงดันช่องนั้นหายไป แต่ถ้าวัดแล้วได้สิบสามกว่า วัดค่า ซี ซี เอ แล้ว ซี ซี เอ ออกมาสวยเลย ผมแนะนำให้ยิงเซลล์ นะฮะ สำหรับแบต ถ้าอย่าง สาม เค อย่างเงี้ย แล้วยิงเป็นถ้าเป็นหนึ่งสี่ห้าอย่างเงี้ยสมมุติหนึ่งสี่ห้า แปดสิบแอมป์อย่างเงี้ย ไม่ควรจะต่ำกว่าสี่ร้อย นะฮะ สำหรับผมตัวผมเลยเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยผมยิง นะฮะแต่ถ้าต่ำกว่าสี่ร้อย ผมจะไม่ค่อยยิง เพราะว่ามันเวลายิงเซลล์แล้วมันใช้เวลามาก พอใช้เวลามากแล้วเนี่ยมัน มันไม่คุ้มอ่ะ อ่ามันไม่คุ้ม นะครับผม โอเคฮะ สำหรับ คำถามนี้ของเพื่อนๆก็ตอบให้แล้วนะครับผม เพราะว่าถ้าจะให้ผม พิมพ์ตอบก็ อาจจะอธิบายได้ยากนิดนึงก็เลยทำคลิปสั้นๆแล้วกัน นะฮะโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ